ทุกคนรู้หรือเปล่าครับว่าทำไมถึงมีเสือในไซบีเรีย เสือมันเป็นสัตว์ที่เราคิดว่าเหมาะกับป่าร้อนชื้น แต่มันกลับกลายเป็นนักล่าแห่งดินแดนทางตอนเหนือ แล้วมันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงล่ะ ย้อนกลับไปเมื่อ 2 ล้านปีก่อน เสือตัวแรกปรากฏขึ้นที่จีนทางตอนเหนือ แล้วมันได้แพร่ขยายพันธุ์ไปที่เอเชียใต้ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเอเชียกลาง จนเกิดเป็นเสือเบงกอล หรือเสืออินโดจีนที่สามารถปรับตัวได้ตามสภาพอากาศในประเทศนั้นๆ ต่อมาในระหว่าง 100,000 ถึง 10,000 ปีก่อน ได้มีเสือบางกลุ่มเดินทางผ่านสะพานแผ่นดินไปยังอินโดนีเซีย บางกลุ่มได้ตั้งถิ่นฐานในสุมาตรา ชวา และบาหลี จนกระทั่งยุคน้ำแข็งได้มาถึง ฝูงสัตว์กินพืชขนาดใหญ่ได้พากันอพยพเข้าสู่ป่าไซบีเรีย เสือเหล่านั้นก็ได้ตามเข้าไป และได้เกิดการวิวัฒนาการครั้งใหญ่ขึ้น พวกมันได้พัฒนาตัวเองให้มีขนที่หนาขึ้น ตัวที่ใหญ่ขึ้น จนกลายเป็นเสืออามูล หรือที่เรารู้จักกันในนามเสือไซบีเรีย มันเป็นนักล่าท่ามกลางความหนาวเหน็บที่สัตว์อื่นทนแทบไม่ได้ ในระหว่าง 50,000 ถึง 10,000 ปีก่อน เสือบางกลุ่มก็ได้เดินทางเข้าสู่ดินแดนทางตะวันตก จากคาเคซัสสู่ตุรกีเข้าอิหร่าน และมันกลายเป็นเสือแคสเปียนแห่งโลกเก่า แต่แล้วศตวรรษที่ 20 ก็ได้มาถึง มันเป็นการล่มสลายครั้งยิ่งใหญ่ ทั้งเสือแคสเปียน เสือบาหลี เสือชวา ต่างพากันสูญพันธุ์ เหลือไว้แต่เพียงไซบีเรียที่ยังยืนหยัดบนพื้นผิวหิมะครับ